เอ๊ะจ๊ะนี่ประตูออโต้หรือประตูลูกบิดแล้วถ้าบิดไม่เปิดแสดงว่ามีของแน่นอน เยสเก้แม่งมีของสงสัยต้องเอากล้วยหอมมาไว้หน้าประตู นี่แล้วสตูดิโอ30 ปีใสกิ๊กเหมือนมีแม่บ้านมาถูกวาดประจำแล้วหมาตัวไหนมาเขียนวะเนี่ย
ความฝันกำลังเป็นจริง
เดี๋ยวนะมีเด็กมาเล่นแถวนี้หรือเปล่าวะเด็กที่แบบตัวสีทองทองอ่ะนั่นไงพูดถึงห้องนี้ก็ทองเลย เฮ้ยกูไปแล้วสงสัยรอบนี้ต้องเอาน้ำแดงมาถวายเฮ้ยนั่นมัน
นั่นมันพ่อมึงเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ห้องทำน้ำมือ
มึงกับพ่อมึงแล้วมันต่างกันตรงไหนวะที่รู้ๆคือพ่อกูยังไม่ตายนี่มันห้องอะไรวะทำไมกูจำไม่ได้เลยก้าวแบบลึกตุ นั่นนี่คนเลยชแวบไม่มีอะไรละเดี๋ยวนะเหมือนมีคนกำลังจ้องมองเราอยู่
เจ้าโอ้โหกูเริ่มหลอนหน้ามึงแล้วกูรู้แล้วกูหลอนอะไร
ไปตายซะอีสา สวัสดีตุ๊กตา
สวัสดีที่นั่ง
สวัสดีฟันเฟืองสวัสดีกระดาษรูปเบนดี้น่ารัก
สวัสดี
ไม่
เอาละเขาเรื่องกันต่อจึ๊บ มีวิทยุเปิด เพลงอะไรวะ เดี๋ยว ใจเย็น เอาละเราต้องหาชิ้นส่วนเพื่อที่จะซ่อมเครื่องทำหมึกขอประแจหน่อยนะ
อ๋อใหญ่กว่าหำกูอีก
นี่มันอะไรวะเนี่ย เอาละเราต้องตามหาของชิ้นสุดท้ายว่าแต่มันอยู่ไหนวะ เปิด เอาละแค่นี้มันก็น่าจะครบแล้วแหละสับคันโยก ไม่เห็นมันจะโยกเหมือนโคโยตี้เลย สร้างจากแป๊บ เอียงวะใครมาทำฟระ แง้มดูก่อน อย่านะ กูจะแดก หัวพ่อมึง โชคดีนะ เออ ทางสะดวก สติ๊กแมนจงเจริญ เฮ้ย โอ้ยเจ็บที่ไหนอีกวันเนี่ยอย่าเข้ามานะกูมีขวาน นี่มันห้องอะไรวะเนี่ย วางขวานแป๊บ
รู้สึกเหมือนมีอะไรเข้า
จบแล้ว <laughs> เดี๋ยวฟังคำอธิบายก่อนเลย ขอขอบคุณแอนิเมชันจาก JZ Boy นะครับผม ถ้า JZ Boy ดูอยู่อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเป็นยังไงคิดเห็นยังไงนะครับผม สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม และแน่นอนว่าจะมี part ต่อไปอย่างแน่นอนนะครับผม ถ้าหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับ